สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับผม สวัสดีนะครับวันศุกร์ด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับก็ ราวๆเกือบ2 ทุ่มแล้วนะครับผม วันนี้เจก็มาอยู่ที่ตลาดเซฟวันโคราชนะครับผม ด้านหลังนี้ก็จะเป็นร้านของพ่อค้าแม่ค้านะครับผมที่มาขายต้นไม้กันนะครับผมวันนี้ก็จะมีประมาณ 10 กว่าร้านเกือบ20 ร้านนะครับผมนี่สำหรับวันนี้เจก็ได้เอา ต้นไม้นะครับของผมของเจด้วยนะครับที่จะเป็นเน้นๆวันนี้เลยนะครับผมก็จะเป็น ตระกูลเสน่ห์จันทร์นะครับผม บอกได้เลยว่าราคาเสน่ห์จันทร์นะครับผมแบบ ต้องจัดแล้วต้องโดนแล้วคือต้องมีครอบครองแล้วคือราคาดีราคาแบ่งปันเลยนะครับผมแล้วก็มีแบบว่าติดไม้ด่างนะฟอร์มใหญ่ๆมาด้วยนะครับวันนี้ผมนี่ด้านหลังเจเนาะก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์นะครับผมที่วันนี้เจได้นำมาเนาะ นี่นะครับผม ตอนนี้ก็คือแบบเห็นไหมลูกค้ากำลังแบบเลือกซื้อเลือกดูกันเลยนี่ สอบถามได้นะครับ <laughs> เบอร์เบิ้ลมาร์คครับ นี่นะครับผม ใช่ครับด่างสวยเลยครับผม ใช่ครับเช็ดใบครับผม นี่ลูกค้ามาพอดีเลย เป็นตัวนี้จะเป็นน้ำยาที่ป้องกันแมลงด้วยครับแล้วก็ทำให้ใบเงาได้ด้วย ใช่ครับผม นี่เห็นไหมลูกค้าถามว่าเคล็ดลับทำไมแบบว่าเจใช้น้ำยาอะไรนะครับผมทำให้แบบว่า ใบเงาใบนี้ได้นะครับผมอ่ะนี่นะครับผมเดี๋ยวนะครับผมวันนี้เราพามาดูเลยนะครับว่าวันนี้นะ เจได้แบบว่านำต้นเสน่ห์จันทร์อะไรมาบ้างนะครับผมก็คือจะมีเสน่ห์จันทร์แบบ หลายตัวเลยนะครับผมสำหรับเสน่ห์จันทร์วันนี้นะครับก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ที่เป็นพื้นฐานที่เราเลี้ยงกันเลยพวกเสน่ห์จันทร์ดำเสน่ห์จันทร์ขาวเสน่ห์จันทร์นาคแล้วก็เสน่ห์จันทร์แดงนะครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยว เราพามาดูเลยเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ไม้ด่างก่อนละกันเนาะเอาเป็นโซนไม้ด่างก่อนแล้วค่อยมาปิดท้ายที่เสน่ห์จันทร์ตรงนี้นะครับผม ใครอยากได้ราคาเสน่ห์จันทร์ดีๆติดตามชมกันเลยนะ นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนเลยเนาะนี่ ขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับผม นี่ทุกคน ไม้ด่างในตำนานทุกคน นี่ ทุกคนอันนี้คือต้นใหญ่มากเลยนะกอใหญ่มากนะเจบอกเลยว่าดกสวยมาก ให้ทุกคนดูว่าไปตัดทำจำนวนกันได้แบบเยอะมากนะทุกคน ตัวนี้นะชื่อว่าฟิโลเดนดอนเบอร์เบิลมาร์กนะครับผมซึ่งน้องด่างสวยมากแต่ก่อนนี้คือแบบว่าราคาน้องนี่คือขึ้นยานติดชาร์ตกันเลยทีเดียวนะทุกคน สองสามใบเงี้ย JF มาแบบราคา 700-800 เลยนะครับผมแต่ตอนนี้คือแบบราคาเราแบบว่า ก็ไม่ขนาดนั้นนะเนาะแต่แบบว่าเราเจใส่กระถางอ่างใหญ่ๆให้เลยนะ แบบนี้เนาะนี่ เบอร์เบิลมาร์กต้นนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า50ใบได้เลยนะนี่ต้นนี้แล้วดูด่างแบบนี้เลย ไม่ต่ำกว่า50ใบได้เลยนะครับเบอร์เบิลมาร์กต้นนี้เนาะอันนี้ก็เจแบ่งปันเพื่อนๆอยู่ที่ราคา 1,000 บาท อันนี้เจจะส่งให้ฟรีเลยนะครับผม บางต้นนะครับเจก็ไม่ได้รวมค่าจัดส่งเลยนะครับผม ก็ค่าจัดส่งนะครับ ตอนนี้นะจะเริ่มต้นอยู่ที่120 บาททุกคน เริ่มต้นที่120 บาทนะถึง แล้วก็ตามขนาดของต้นไม้ละกันเนาะทุกคน นี่เริ่มต้นที่120 บาทนะครับผมนี่เห็นไหมไม่ต่ำกว่า50ใบเลยนะครับต้นนี้เอาไป 1,000 บาทเจจัดส่งให้ฟรีเลยนะอันนี้เจไม่บวกค่าส่งเพิ่ม เนี่ยดูหมุนรอบต้นดิ เนี่ยทุกคนเอาไปขึ้นหลักขึ้นเสาไหมใหญ่ๆเนาะนี่สวยงามมากเจใส่กระถางอ่างให้เลยนะนี่นี่ ต้นต่อไปนะครับผมนี่กวักมรกตใส่กระถางสีขาวให้สวยๆเลยแล้วน้องกำลังขึ้นหน่อมาแบบนี้เลยนี่เจต้องเปิดแฟลชให้ดูเนาะเจต้องเปิดแฟลชให้ดูเนาะนี่ ดูดิ โอ้โหกระถางสีขาวใหญ่ๆแบบนี้เลยไซส์ประมาณ10 นิ้วนะแล้วดูกวักมรกตดำคือต้นใหญ่มากๆเลยนะครับผม นี่แล้วน้องกำลังออกหน่อมานะครับผมนี่ จริงๆแล้วอ่ะเขาจะชอบแสงนะแต่ว่าไม่แนะนำให้เลี้ยงแดด 100% นะทุกคนเพราะว่าจะทำให้เขาใบเขาไหม้ได้นะทุกคน ก็คือแบบว่าเลี้ยงแบบว่าแสงประมาณ 50% อ่ะโอเคอยู่เนาะแล้วก็แบบว่าไว้ชายคาบ้านนี่ได้อยู่แต่ว่าเลี้ยงแสงแดดโดยตรงเจไม่แนะนำนะนี่กวักมรกตดำต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่ โคนต้นอวบๆแบบนี้เลยนะครับผมเอาไปอยู่ที่ราคา490 บาทนะครับผมกระถางนี้เนาะ490 บาทนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากได้สนใจก็ติดต่อสอบถามเจมาได้เลยนะครับผมนี่ มาที่ต้นต่อไปเลยนี่ทุกคนต้นใหญ่มาก โอ้โหดูใบเงางามมากทุกคน ใบเงางามขนาดนี้เลยดูดิ นี่ ใบเงางามขนาดนี้ทุกคนนี่ ขออภัยด้วยนะครับผมถ้าสมมติว่าวันนี้แบบ ติดคัดช่วงนะครับผมก็คือพอดีเจแบบว่าเจ็บคอนิดหน่อยเนาะนี่ โอ้โหต้นนี้ต้นใหญ่มากแล้วนี่ดูใส่กระถางอ่างใหญ่ๆแบบนี้เลยดูมือเจนะครับผมตัวนี้เขาชื่อว่า ฟิโลหูช้างด่างขาวนะครับผมเป็นฟิโลนะครับไม่ใช่หูช้างด่างเนาะ นี่ต้นนี้นะครับต้นใหญ่มากๆเลยนะครับผมเป็นแบบว่าโอ้โหเขาสามารถใหญ่ได้อีกนะแล้วดูลายดิ เป็น marble แบบนี้เลยนี่ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับผมกระถางนี้นะครับถ้าใครรับนะเจขอที่ราคา 3,500 บาทเจจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเพราะเขาต้นใหญ่จริงๆนะ 3,500 บาทเจจัดส่งให้ฟรีเลยสำหรับฟิโลหูช้างด่างขาวนะครับต้นนี้เนาะใหญ่มากๆเลยแล้วดูใบใหม่ สวยงามมากๆทุกคนถ้าใครได้ไปนี่ตกใจทำไมต้นใหญ่ขนาดนี้ เจบอกเลยว่าตกใจแน่นอนว่าทำไมต้นใหญ่ขนาดนี้เนาะนี่ เอาไปเลยนะครับ อยู่ที่ราคา 3,500 บาท เจจัดส่งให้ฟรีนะครับผม มาที่ต้นต่อไปนะครับผม มาที่ต้นนี้ ใครเคยเห็นมั่งเขาคือพลูบราซิลด่าง เจจับขึ้นหลักขึ้นเสาให้แบบนี้เลย เขาคือพลูบราซิลด่างนะครับผมนี่ แบบนี้เลยนี่ ใครยังไม่มีนะ เก็บสะสมได้เลย แต่ก่อนนะทุกคนใบหนึ่ง300 ถึง 400เลยนะนี่ ใบเดียวนะทุกคน นี่เห็นไหมเขาด่างแบบนี้เลยพลูบราซิลด่างนะครับ ใครยังไม่มีเก็บหรือยังไม่มีไว้ครอบครองนะนี่ แนะนำเลยนะตัวนี้อยู่ที่ราคา 490 บาทเท่านั้นนะครับผม 490 บาทนะครับผมพลูบราซิลด่างนะครับผมนี่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะครับ ก็สามารถติดต่อเจมาได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับผม 097 143 5603 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับผมนี่นี่นะครับผมไม้ด่างต้นต่อไปเลยมาที่ต้นนี้ นี่ทุกคนกุ้งด่างไม้ยอดสวยมากดูโอ้โหใบเงางาม ดูความด่างดู 1 2 3 4 4ใบ5ใบโอ้โหใบใหม่ล่าสุดดู สีสวยมากไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยกระถาง8นิ้วจริงๆต้องไป10นิ้วแล้วนะจริงๆต้องขึ้นหลักขึ้นเสาได้แล้วนะนี่ สวยงามมากๆเลยนะครับผมสำหรับก้ามกุ้งด่างต้นนี้เนาะนี่ดูดิ เงางามใบสวยขนาดนี้เลยถ้าใครรับก้ามกุ้งด่างอยู่ที่ราคา 2,900 บาทเจจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับผมนี่กระถางนี้เนาะ 2,900 บาทจัดส่งฟรีนี่โอ้โหสวยงามมากๆทุกคน นี่สวัสดีพี่ฝ้ายด้วยนะครับผมสวัสดีพี่ฝ้ายด้วยนะครับผมนี่พี่ฝ้ายสวยไหมกุ้งสวยไหมพี่ฝ้าย 2,900 บาทจะส่งให้ฟรีเลยนี่โอ้โหดูสี งามมากๆเลยทำไมสำหรับบางคนบอกว่าทำไมผมเลี้ยงเหลืองทำไมเราเลี้ยงเหลือง ทุกคนแสงมีแสงเกี่ยวนะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดว่า เราเลี้ยงแสงเยอะ แสงเข้าเยอะเขาจะออกขาวๆครีมๆแต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงร่มๆอ่ะเขาจะออกสีเหลืองทุกคนนี่เป็นแบบนี้เลยนะนี่ 2,900 บาทเจจะส่งให้ฟรีเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะนี่ก้ามกุ้งด่างหรือฟิโลเดนดอน ฟลอริดาบิวตี้นะครับผมถ้าใครรับก็ ทักมาหาเจได้เลยนะครับผมกระถางนี้เนาะมาเรามาต้นต่อไปเลย มาที่โซนเสน่ห์จันทร์แล้วทุกคนโอ้โหเห็นไหมวันนี้เจเอาเสน่ห์จันทร์มาเยอะมากนี่เห็นไหม เสน่ห์จันทร์เอามาเยอะมากๆนะครับผมอ่ะเรามาดูที่ตัวนี้เลย เสน่ห์จันทร์ทองหรือพัดโบกทองทุกคนอันนี้ก็ up size ขึ้นมาจากต้นนั้นแล้วนะที่ว่าไซส์50 บาท up size ขึ้นมาแล้วนะ up size ขึ้นมาแล้วนะนี่ สวยงามแบบนี้เลยสีทองเห็นไหมทุกคน สวยงามมากๆเลยนะครับผมเสน่ห์จันทองหรือพัดโบกทองนะครับน้องอยู่ในกระถาง4 นิ้วเนาะนี่ถ้าใครรับเจขออยู่ที่ราคา70 บาทเท่านั้นทุกคนเพราะว่าเขาต้นใหญ่กว่านั้นนะ อันนี้70 บาทนะครับผมเสน่ห์จันทองหรือพัดโบกทองเนาะ70 บาทพอตัวนี้ถ้าใครรับพิมพ์รับมาได้เลย70 บาทนะครับผมเสน่ห์จันทอง กระถางที่2 เอาไป70 บาทเหมือนกันทุกคนนี่ นี่นะครับผมเสน่ห์จันทองนะฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ ถ้าใครรับพิมพ์รับมาได้เลยนะนี่เสน่ห์จันทองหรือพัดโบกทองนะครับผม70 บาทน้องกระถางนี้ โอเคต้นต่อไปนี่ เป็นเสน่ห์จันดำนะครับผมนี่ เสน่ห์จันดำนกกระถางนี้นี่เสน่ห์จันดำกระถางนี้ถ้าใครรับเจ๊ขอ70 บาทเหมือนกันทุกคนเสน่ห์จันดำนะครับ70 บาทสวยงามมากๆเลยเห็นไหมใบเงางามบุ๊บบับบุ๊บบับแบบนี้เลยนี่ เอาไปที่ราคา70 บาทนี่70 บาทนะครับผม ต้นนี้ขอต้นนี้จะใหญ่กว่าเนาะต้นนี้จะใหญ่กว่า เอาไปที่90 บาทแล้วกันต้นนี้ใหญ่กว่าเอาไป90 บาทนะครับผม สำหรับเสน่ห์จันดำเนาะแล้วมีลูกติด 3-4 ต้นมาให้เลยนะครับผมเอาไป90 บาทนะครับผมเอาไป90 บาทเนาะนี่กระถางนี้ เสน่ห์จันดำนะครับ90 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าใครรับพิมพ์รับมาได้เลยนี่ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนี่ ต่อไปนะครับผมไปที่ เสน่ห์จันเงินนี่ เสน่ห์จันเงินใครยังไม่มีครอบครองแนะนำต้นนี้เลย เสน่ห์จันเงินนะครับฟอร์มแบบนี้เลย นี่ดูดิใบขึ้นเงินประหลอดแบบนี้เลยนะครับผมเสน่ห์จันเงินกระถาง6 นิ้วเนาะเอาไปอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ดี290 บาทพอทุกคน290 บาทนะครับผมสำหรับเสน่ห์จันเงินนะต้นนี้เนาะ เอาไป290 บาทพอเดี๋ยวขออนุญาตปิดแฟลชก่อนเนาะ290 บาทพอทุกคนกระถางนี้เนาะนี่ถ้าใครรับพิมพ์รับมาได้เลยเสน่ห์จันเงินนะครับผมนี่ สวยงามแบบนี้เลย ต่อไปถ้าเกิดว่าใครไม่อยากได้ไซส์เล็กนะไซส์ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์เจก็มีนะครับผมนี่ ใหญ่มากๆเลยนะครับผมกระถางนี้เนาะเสน่ห์จันเงินนะครับผมนี่ กระถาง8 นิ้วไซส์แม่พันธุ์แบบนี้เลยนะครับเสน่ห์จันเงิน นี่ดูดิ ใหญ่ไหมใหญ่ไหมดูมือเจนะนี่ จริงๆไซส์เนี้ยยังขายเป็นพันกันอยู่เลยนะเขายังขายกันเป็นพันอยู่เลยนะนี่ทุกคน เขายังขายกันเป็นพันอยู่เลยนะสำหรับเสน่ห์จันเงินไซส์นี้เนาะนี่ก็ไปอยู่ที่ราคา790 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่ราคานี้ว้าวไหมทุกคน790 บาทนะครับผมนี่โอ้โหราคาดีมากๆเลยนะครับเจบอกเลย790 บาทได้ไซส์แม่พันธุ์แบบนี้เลยเสน่ห์จันเงินนะครับผมต้นเบ้อเร่อเลยโอเคครับผม ต้นต่อไปทุกคน เชื่อว่าทุกคนยังไม่ค่อยมี สวยไหมสวยไหมนี่ ดูหลังใบแดงแป๊ดเลยนี่ หลังใบแดงแป๊ดเลยทุกคนนี่ แล้วฟอร์มสวยมากนะครับฟอร์มสวยมากนะหลังใบแดงๆแบบนี้เลยนี่ นี่จะต้องยกมาเดี่ยวๆจะได้สวย สวยมากนี่ใบใหญ่นะนี่ใบใหญ่นะนี่ใหญ่กว่ามือเจอีกตัวนี้กำลังเป็นแม่พันธุ์แล้วนะครับผมตอนนี้กำลังเป็นแม่พันธุ์แล้วนะนี่หลังใบสวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้เขาชื่อว่าเสน่ห์จันแดงสุริยานะครับผมนี่ เป็นเสน่ห์จันทร์ที่แต่ก่อนราคาค่อนข้างสูงมากๆเลยครับแต่ว่าตอนนี้ราคาเขาจับต้องได้แล้วเนาะนี่ ต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์แบบนี้นะครับเสน่ห์จันทร์แดงสุริยาเนาะก็ไปอยู่ที่ราคา890 บาทนะครับผมต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะนี่890 บาทนะครับผมกำลังเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะนี่ ราคา890 บาทนะครับผมนี่ไซส์เบ้อเร่อเลยนะใครยังไม่มีหน้าใบนะจะเป็นแบบนี้ทุกคนคล้ำๆสวยมากทุกคนหน้าใบเป็นแบบนี้สวยมากเจอยากให้เห็นต้นจริงใครได้ต้นจริงไปแล้วจะบอกว่าสวยงามมากๆนะครับก้านก็จะออกสีแดงๆแบบนี้เลยความสวยอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังใบเห็นไหมทุกคน อยากให้เห็นหลังใบของจริงแดงแป๊ดเลยทุกคนนี่โอ้โหแดงเลือดหมูแบบนี้เลย นี่เอาไปอยู่ที่ราคา890 บาทนะครับผมนี่890 บาทนะครับผมสำหรับเสน่ห์จันทร์แดงสุริยานะครับเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะนี่ต้นใหญ่มากเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่มีนะครับผมนี่ เอาไป890 บาทหลังใบสวยมากนะนี่ นี่ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยโอเคครับผมมาต้นต่อไป ตัวนี้ เป็นเสน่ห์จันแดงโบราณนะครับผมเสน่ห์จันแดงโบราณนะทุกคน ตัวนี้เนาะนี่เห็นไหม ไม่ใช่เสน่ห์จันแดงที่เหมือนโกเมนนะตัวนี้ย้ำนะว่าเป็นโบราณเพราะว่าหลังใบเขาจะแดงแบบนี้เห็นไหม นี่หลังใบเขาจะแดงๆแบบนี้เลย หลังใบเขาจะแดงๆแบบนี้เลยทุกคนเป็นเสน่ห์จันแดงโบราณเป็นเสน่ห์จันแดงตัวแรกๆเลยนะเป็นโบราณที่เขาเล่นกันจริงๆนะทุกคน นี่ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยต้นใหญ่นะนี่ ต้นใหญ่นะครับฟอร์มนี้นะเอาไปอยู่ที่ราคา490 บาทละกันเป็นแดงโบราณนะครับต้นนี้เนาะเสน่ห์จันแดงโบราณลักษณะนะจะเป็นเหมือนใบโพนะครับใบเงางามแบบนี้เลยนี่และหลังใบน้องจะออกแดงๆแบบนี้นี่หลังใบน้องจะออกแดงๆแบบนี้ ขอบใบนะครับจะออกแดงๆแบบนี้เลยนี่ ใครอยากได้นะครับ490 บาทนะครับผมกระถางนี้นะ490 บาทเท่านั้นกระถางนี้ สำหรับเสน่ห์จันแดงโบราณนะครับผมนี่ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะ มาที่ต้นต่อไปโอ้โหทุกคนดูดีว่าสวยไหม ทุกคนว่าสวยไหม เสน่ห์จันนาคฟอร์มเบ้อเร่อเทอเลยนี่ โอ้โหเสน่ห์จันนาค ฟอร์มจะใหญ่อะไรขนาดนี้ สวยงามมากๆแล้วดูใบใหม่สีนาคชัดเจน นี่นะ กระถางนี้กระถางที่1เสน่ห์จันนาคนะครับเอาไปอยู่ที่ราคา390 บาทนะครับผมเสน่ห์จันนาคเนาะ390 บาทนะครับกระถางที่1นี่ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยกระถางที่2ก็ฟอร์มสวยต้นใหญ่ไม่แพ้กัน เขาอยู่ไซส์กระถาง8นิ้วเนาะนี่ก็ไปอยู่ที่ราคา390 บาทเช่นกันนะครับผมนี่ สวยงามมากๆเลยนี่เสน่ห์จันนาคถ้าใครอยากได้ต้องรีบ F เลยนะครับผมนี่นี่ ต่อไปทุกคนตัวนี้หอมมากๆ นี่เจบอกเลย เขาชื่อว่าเสน่ห์จันทร์หอมป่านะครับผม เสน่ห์จันทร์หอมป่าก้านแดงนะครับผมนี่ใครยังไม่มีนะ แล้วบอกเลยว่ามีลูกติดด้วย เสน่ห์จันทร์หอมป่าก้านแดงนะครับผม ไม่หอมยินดีคืนเงินนะครับผมนี่ตัวนี้หอมแน่นอน100%ทุกคนตามหานะครับผมพอดีเจหมดแล้วนะ แต่ว่าพอดีลงเหลืออยู่ในสวนเลยมาแบ่งปัน ไซส์นี้จริงๆเจขายอยู่590นะ ถ้าใครรับเจขอที่ราคา490 บาทพอแล้วมีลูกมาด้วย หอมคือหอมจริงๆนะทุกคน หอมคือหอมจริงๆเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นหอมป่าก้านแดงนะครับย้ำนะไม่ใช่เป็นเสน่ห์จันทร์หอมบ้านนะ หอมป่าก้านแดงนะ แต่ว่าหอมจริงๆทุกคนนี่ แต่ถ้าเกิดว่าหอมแท้แน่นอนโบราณมหาโพธิ์คือตัวนี้ทุกคน ใครมียัง ตัวนี้เจไม่ได้ขายนะครับผมนี่เห็นไหมใครมียัง อันนี้คือเสน่ห์จันทร์หอม หรือเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ซึ่งเป็นเสน่ห์จันทร์ตัวแรกเลยนะครับผม ที่เขาเล่นกันตั้งแต่ต้นกรุงศรีอยุธยานะครับผม อันนี้เจได้ศึกษาจากตำรานะครับผมตั้งแต่ปีพศ 2400 กว่าๆเนาะ เป็นการเขียนว่านเสน่ห์จันทร์ที่เล่นกันตั้งแต่สมัยโบราณจริงๆทุกคน ลักษณะของเขานะครับ จะเป็นใบยาวแบบนี้เลย มีหูจะโตขึ้นไปเขาจะหูชิดแบบนี้ขึ้นมานะ นี่ ก้านสีเขียวจะเป็นไม้พุ่มไม่โตไม่เหมือนเสน่ห์จันทร์ขาวนะแต่ว่าจะเป็นพุ่มเตี้ยๆสั้นๆ อันนี้คือจันหอมมหาโพธิ์นะครับผม เป็นหอมโบราณจริงๆ อันนี้คือเสน่ห์จันทร์ตัวแรกที่มีการค้นพบมาเลย นี่แหละครับ หอมมหาโพธิ์ ไม่ได้มีใครมีครอบครองกันง่ายๆนะครับผม ไม่มีใครมีครอบครองกันง่ายๆนะครับผมต้นนี้ เจก็ได้เก็บไปตั้งแม่พันธุ์ก่อนเนาะ เพราะว่าหายากจริงๆทุกคนเจบอกเลย หายากจริงๆนะทุกคนต้นนี้ อ่ะถ้าใครอยากได้นะ 3,999 บาทดีกว่าต้นนี้ ต้นนิดเดียวทุกคน เนี่ย ต้นแค่นี้ต้นท่าประกายดาวทุกคน500ทุกคนเจบอกเลย ตอนนี้นะที่เขาเล่นกันนะทุกคน อ่ะถ้าใครอยากได้ไป 3,999 บาท เจจะส่งให้ฟรีเลยเสน่ห์จันทร์หอมมหาโพธิ์นะครับ เป็นเสน่ห์จันทร์ หอมตัวแรกเลย เป็นเสน่ห์จันทร์ตัวแรกเลยที่เขาเล่นกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับผม เอาไปอยู่ที่ราคา 3,990 บาทพอตัวนี้ ตัวนี้ถ้าไม่หอม โอ้โห ถ้าเจบอกไปว่าไม่หอมนี่เสียชื่อเจนะ หอมจริงทุกคน ทุกคนนี่ต้องมาดมแล้วคือแบบหอมมากหอมฟุ้ง คืออยากได้กันมากทุกคน แต่ว่าเจมีต้นแม่เนี่ยต้นเดียวจริงๆทุกคน เอาไปอยู่ที่ราคา 3,999 บาท เจจัดส่งให้ฟรีเลยครับผม เจบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะนี่ โอ้โห นี่นะครับผม ต่อไปเนาะ ใครเคยได้ยินคำว่าสีมหาโพธิ์มั่ง นี่คือ หายากๆลองมาจากเจ้าจอมเลยทุกคน เสน่ห์จันทร์สีมหาโพธิ์คืออะไรเสน่ห์จันทร์สีมหาโพธิ์ก็คือเสน่ห์จันทร์ขาว ทุกคนงงไหมก็คือเสน่ห์จันทร์ขาวที่กลายไงทุกคนเนี่ยปกติเสน่ห์จันทร์ขาวจะเป็นตัวนี้ จะเป็นแบบนี้เขาจะมีกระดูกใบสีขาวแบบนี้นะครับผมเสน่ห์จันทร์ขาวเนาะนี่แต่ว่าสีมหาโพธิ์ ก็คือเสน่ห์จันทร์กลาย มาจากจันทร์ขาวจากมีกระดูกก็ไม่มีจากก้านสีขาวก็จะเป็นก้านสีเขียวแบบนี้เลย แล้ว กาบใบก็จะเป็นออกสีขาวๆวิ่งกันมานะทุกคนอันเนี้ย เจได้ยกยอดไปแล้วเนาะอันนี้คือต้นแม่ของเขาเนาะอาจจะดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็จัดอยู่ใน5เสน่ห์จันทร์ที่เป็นตัวโบราณเลยนะครับผมเดี๋ยวเจมาทวนให้เนาะ ตัวแรกเลยนะครับผมตัวแรกเลยนะครับเสน่ห์จันทร์ตัวนี้ก็คือ ตัวแรกที่เขาเล่นกันเลยนะครับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเนาะคือเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์หรือเสน่ห์จันทร์หอมเนาะตัวนี้จะเป็นตัวแรกเลย อีก4ตัวถัดหลังมาที่อยู่ในตำราที่เขียนมาปีพ.ศ. 2504 จะมีอยู่อีก4ตัวด้วยกันก็คือ เสน่ห์จันทร์แดงตัวนี้ เสน่ห์จันทร์แดงนะครับผม มีเสน่ห์จันทร์แดง เสน่ห์จันทร์ขาว นี่ เสน่ห์จันทร์ขาวเสน่ห์จันทร์สีมหาโพธิ์ แล้วก็เสน่ห์จันทร์เขียว นี่คือเสน่ห์จันทร์5เสน่ห์จันทร์โบราณจริงๆที่มีการค้นพบขึ้นมา แล้ว นาคดำพวกเนี้ยมาเจอที่หลังนะทุกคน มาเจอที่หลังนะแต่ก็ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่ว่าเขาเป็นไม้นอกหรือเป็นไม้ในประเทศไทยหรือมีมานานแล้วก็ยังเป็นข้อที่ถกเถียงอยู่ แต่ว่าเสน่ห์จันทร์5ตัวเนี้ย มาตั้งแต่โบราณจริงๆโดยเฉพาะตัวเนี้ยหอมหรือมหาโพธิ์นะครับผมนี่ ตัวนี้ตั้งแต่ต้นกรุงศรีอยุธยาที่เล่นกันมาก่อนเขาจะได้ต้นนี้มาทุกคน เขาต้องมีการบริกรรมคาถาขึ้นมานะอย่างเช่นแบบตั้งนะโม3จบแล้วจะต้องมีเครื่องเส้นเครื่องไหว้ก่อนจะขุดว่านตัวนี้ขึ้นมาทุกคน สมัยก่อนนี้ทำแบบนี้เลยนะสำหรับเสน่ห์จันทร์ตัวนี้เนาะ นี่ของแท้ของจริงแน่นอนครับ ตามตำราเป๊ะทุกอย่างครับตัวนี้บอกเลยว่ามีกลิ่นหอมมากๆนะครับเจบอกเลยว่ามีกลิ่นหอมมากๆรดน้ำก็หอมรากหอมก็หอมหอมยันรากจริงๆหอมยันดินจริงๆเนาะ นี่ ตัวนี้คือตัวแรกเลย พอมาตัวที่2ปีพ.ศ. 2504 ที่เขาได้รวมว่านก็จะมี เสน่ห์จันแดงก็คือตัวนี้เลยเป็นแดงโบราณตัวนี้นะครับผมเสน่ห์จันแดงโบราณ เสน่ห์จันขาว เสน่ห์จันสีมหาโพธิ์แล้วก็เสน่ห์จันเขียว ซึ่งเสน่ห์จันเขียวเนี่ยก็จะมีตัวจันเขียวบ้านกับจันเขียวป่าด้วยนะทุกคน อันนี้คือเขียวตัวแรกเลย นี่คือเขียวตัวแรกเลยนะครับผมเจบอกเลยว่าคือเขียวตัวแรกเลย นี่เลยคือเสน่ห์จันทร์เขียวตัวแรกเลย ลักษณะของเสน่ห์จันทร์เขียวตัวแรกจะเป็นลักษณะเหมือนใบโพธิ์แบบนี้เลย มีหูใบแบบนี้ อันนี้คือจันทร์เขียวบ้านนะ ลักษณะจะเป็นใบแบบนี้นะครับผมนี่ ใบไม่ยาวเนาะใบจะออกป้อมๆใบจะออกป้อมๆเนาะก้านเขาจะออกสีเขียวๆแดงๆเห็นปะเขียวๆเข้มๆแดงๆเนาะนี่คือจันทร์เขียวบ้าน แต่ถ้าเป็นจันทร์เขียวป่าลักษณะจะเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ใบยาวเนี่ยเจ๊เทียบใกล้ๆ อันนี้นะ อันนี้คือขวามือนะ คือจันทร์เขียวบ้านนี่ พอมาเจอจันทร์เขียวป่าคือตัวนี้เห็นไหมลักษณะใบจะยาวเรียวกว่า เห็นได้ชัดเจน แล้วหูใบก็จะแหลมกว่า ก้านใบก็จะออกเขียวล้วนเลย ก้านใบจะออกเขียวล้วนเลย แต่ไม่มีก้านสีแดงๆแบบนี้เนาะนี่สำหรับเสน่ห์จันทร์เขียวป่านี่นะเสน่ห์จันทร์เขียวป่า อันนี้คือเสน่ห์จันทร์เขียวบ้านนะครับผมนี่อ่ะส่วนเสน่ห์จันทร์เขียวบ้านเจก็มีมาแบ่งปันนะครับ ซึ่งเป็นเสน่ห์จันทร์ตัวแรกเลยเหมือนกัน เป็นเสน่ห์จันทร์ที่แบบตัวโบราณเลยนะ ตัวนี้นี่ตัวแรกเลยนะครับผมนี่ก็อยู่ที่ราคากระถางละ 390 บาทครับ อันนี้อยู่ไซส์กระถาง 8 นิ้วนะครับผมนี่ไซส์กระถาง 8 นิ้วนะนี่อันนี้อยู่ที่ราคา 390 บาทครับผมนี่ สวัสดีพี่ปุ้ยด้วยครับผมสวัสดีพี่ปุ้ยด้วยนะครับผมนี่อ่ะส่วนเสน่ห์จันทร์เขียวป่านะฟอร์มสวยไม่แพ้กันนี่สำหรับใครอยากสะสมเนาะนี่ฟอร์มใหญ่นะ ก็อยู่ 8 นิ้วอันนี้จะอยู่10 นิ้วเลยอ่ะก็อยู่ที่ราคา 390 บาทเหมือนกันเนาะ390 บาทนะครับผมกระถางนี้เนาะนี่อ่ะนี่สำหรับเสน่ห์จันทร์เขียวเนาะเขียวป่าเนาะอ่ะต่อไปนะเสน่ห์จันทร์ขาวทุกคนเจมีต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นะนี่โอ้โหดูดิดูดิว่าฟอร์มใหญ่ไม่ใหญ่ ฟอร์มใหญ่ไม่ใหญ่นะครับ ให้ดูได้เลยนี่ดูใบใหญ่กว่ามือเจอีกนี่ใบดกด้วย อันนี้อยู่ไซส์กระถาง 8 นิ้วนะครับก้านสีขาวทรงสูงแบบนี้เลยนะครับผมเสน่ห์จันทร์ขาวเนาะนี่อ่ะไซส์นี้นะครับเป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับผมเจบอกเลยเนาะอันนี้เห็นไหมดูใบใหม่ล่าสุดโอ้โหดูดิสวยมากกระดูกสวยมาก ต้นใหญ่มากนะครับผมเจบอกเลยเนี่ยอ่ะให้ดูมือเจ ต้นสูงเลยสูงเกือบเอวเจแล้วเจสูง1.70 เมตรอ่ะนี่อันนี้ไซส์แม่พันธุ์ก็เจก็แบ่งปันอยู่ที่ราคา 790 บาทนะครับผมสำหรับเสน่ห์จันทร์ขาวเนาะเอาไปที่ 790 บาทพออ่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีงบที่ประหยัดเนาะหรือว่าอยากได้ต้นเล็กๆเนาะนี่เจก็มีไซส์ 6 นิ้วแต่ว่าฟอร์มใบดกใบสวยมาก นี่เห็นไหมฟอร์มสวยไหมใบดกไหมเจบอกเลยว่าเนี่ยต้นเนี้ยกลายด้วยเนี่ยเอาไปถ้าใบกลายเจขอ 400อ่ะถ้าใบกลายเจขอ 400 ต้นนี้กลายนะครับผมเนี่ยเห็นไหมลายกลายเห็นไหมอันนี้เอาไป 400 บาท ใบกลายเสน่ห์จันทร์ขาว แต่ถ้าไม่กลายเจขอ 390 บาท แต่ต้นใหญ่เหมือนกัน นี่เอาไป 390 บาทนะ แตกต่างกัน 10 บาทเนาะแตกต่างกัน 10 บาทเนาะนี่ไป 390 บาทนะครับผมนี่ใครอยากได้นะรีบทักแชทเจมาได้เลยนะครับผมที่เบอร์นี้นะ 0971435603 นะครับผมเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับผมเสน่ห์จันทร์ตัวสุดท้ายของเราวันนี้ก็คือ ตัวนี้เลย เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนี่ลายสวยๆแบบนี้เลย ลายสวยๆแบบนี้เลยทุกคน เห็นไหม ลายสวยไหมลายสวยไหม เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนี่ อันนี้ก็สวยเห็นไหมต้นใหญ่แล้วนะนี่ต้นใหญ่แล้วเนาะ กระถาง4 นิ้วทุกคนเป็นไม้ชิ้นตาเนาะกระถางละ390 บาท กระถางที่1นะเสน่ห์จันทร์ประกายดาว390 บาท กระถางที่1ครับผม390 บาทกระถางที่2นะครับผมนี่ โอ้ถ้าใครอยากได้นะทักแชทเจมาได้เลยนะครับผม นะครับผมวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างแล้วก็ไม้ตระกูลเสน่ห์จันทร์นะครับผมนี่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเนี่ย ตัวนี้ตัวโบราณแท้ๆกล้าการันตี 100%แน่นอน 100%ครับมหาโพธิ์ครับคือเสน่ห์จันทร์ตัวแรกเลย ราคา 3,999 บาทเจจัดส่งให้ฟรีนะครับผมกระถางนี้ นี่เอาไปตั้งแม่พันธุ์เริ่มเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนะเจบอกเลยนะหายากมากไม่มีใครมีง่ายๆนะครับผมหายากมากๆเลย ต้นเล็กๆทุกคนครับประกายดาวต้นเนี้ย500 บาทเขาขายกันเขาแย่งกันเอฟกัน เนี่ยเอาไป 3,999 บาทนะต้นนี้ จะส่งให้ฟรีนะอย่างเงี้ยเสน่ห์จันทร์นาคเนี่ยฟอร์มสวยๆก็390 บาทนะครับผมนี่ มีเลือกนะครับผมมีให้เลือกเนาะนี่ ใครอยากได้ก็ติดต่อเจมาได้เลยนะครับผมนี่ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเห็นไหมจันเงินไซส์แม่พันธุ์แบบเนี้ยทุกคนดูดิ ใหญ่ไหมเนี่ย790 บาทนะครับผมนี่ เนี่ยแล้วก็แดงสุริยายังมีกันน้อยอยู่เนี่ยอ่ะ เนี่ยหน้าใบสวยๆแบบนี้เลยหลังใบจะออกสีแดงแป๊ดแบบนี้เลยเนี่ยอ่ะ890 บาทพอนี่กระถางนี้แล้วก็จะมีนี่ กุ้งด่างเนาะนี่กุ้งด่าง5ใบเอาไปเลยนี่ 2,900 บาทนี่แล้วก็ฟิโลหูช้างด่างขาวนะครับ 3,500 บาทนะครับจะส่งให้ฟรีเลยนี่ ใครอยากได้ต้นไหนก็ทักเจมาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเจก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจนะครับแล้วก็เข้ามารับชมนะครับผม นี่ครับผม ก่อนอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube JP Plant ด้วยนะครับเพจ Facebook JP Plant ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับต้นไม้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับอยากจะไปร้านอื่นต่อแต่ว่าไม่ไหวแล้วเจ็บคอมากเลยนะครับผมเดี๋ยวก็ขอพักเท่านี้ไว้ก่อนมาต่อกันพรุ่งนี้เนาะสำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับบ๊ายบายไปแล้วนะครับ